มีบางสิ่งที่อยากให้รู้และค้นหา คำตอบในคำถามที่ว่าความสุขที่แท้จริงคือสิ่งใด เราอยากจะรู้กันไหมเรื่องราวที่มีมากมาย ในความสุขที่หลากหลาย เพียงแค่เราเข้าใจ และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือ ขึ้น
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับวิและพี่นายเช่นเคยนะคะพร้อมสาระเรื่องสุขภาพดีๆที่จะทำให้คุณยกมือได้สุดแขนในรายการใครไม่ป่วยยกมือขึ้นค่ะ
บ ครับผมน้องวิครับน้องวิรู้จัก คอลลาเจนไหมครับ
โอ้โหแล้วจับสิคะพี่นัท
รู้ไหมครับว่าคอลลาเจนเนี่ยถูกนำมาใช้ในวงการสุขภาพแล้วแล้วก็ช่วยให้สุขภาพของเราได้ดีขึ้นได้ด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะพี่นัท และสมัยนี้นะคะถ้าใครไม่รู้จักคอลลาเจนนี่ถือว่าเชยมากๆเลยค่ะเพราะว่าตามร้านขายยานะคะหรือว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเนี่ย
ครับผม ครับผม
ก็มีส่วนผสมของคอลลาเจนทั้งนั้น และคอลลาเจนเนี่ยก็ยังมีส่วนช่วยทำให้ผิวพรรณสวยเต่งตึงด้วย
ครับผมแบบนี้เลยใช่ไหมครับผม
ใช่ ค่ะ
แล้วก็นี่เป็นเหตุผลนะครับทำให้ทั้งคุณผู้หญิงแล้วก็คุณผู้ชายนะครับหันมาสนใจในเรื่องของคอลลาเจนกันมากขึ้น
ค่ะ
แต่ว่าคอลลาเจนเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องของผิวพรรณเท่านั้นนะครับยังมีประโยชน์ในเรื่องของทำให้กระดูกแล้วก็กระดูกข้อต่อเนี่ยแข็งแรงขึ้นได้ครับ
ใช่แล้วค่ะอย่างคนที่มีอาการปวดตามข้อ
อืม
ตามร่างกายต่างๆนะคะหรือว่าข้อเสื่อมเนี่ยก็สามารถช่วยได้ด้วย
ครับผม คนที่สูงอายุนะครับก็จะมีปัญหาในเรื่องของกระดูกผุแล้วก็กระดูกพรุนนะครับ
ค่ะ
ผมโดยเฉพาะคนที่มีอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปวันนี้ห้ามพลาดเลยครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
คุณผู้ชมคงคุ้นหูกับคำว่าคอลลาเจนกันแล้วนะครับ แต่ทราบหรือเปล่าว่าแท้จริงแล้ว คอลลาเจนคืออะไร
คอลลาเจนก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งมันอยู่ในชั้นผิวหนังของเราอยู่แล้ว แล้วก็ให้ความให้ความยืดหยุ่นในชั้นผิวหนัง เพราะฉะนั้นในเมื่อมันน้อยลงแล้ว ความยืดหยุ่นมันก็น้อยลง
ครับ
คนส่วนใหญ่จะไม่ทราบว่าในกระดูกของเราจริงๆเนี่ยค่ะประกอบไปด้วยทั้งคอลลาเจนแล้วก็แคลเซียมนะคะเป็นเป็นหลักเลย ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ทำไมว่า ถ้าเรามีคอลลาเจนอยู่เนี่ยกระดูกถึงไม่หักเปราะง่าย คือถ้ามีคอลลาเจนเสริมเข้าไปด้วยเนี่ยมันก็คือช่วยเสริมสร้างให้กระดูกเนี่ย มีความแข็งแรง
ร่วมเจาะลึกถึงประโยชน์ของคอลลาเจนกับใครไม่ป่วยยกมือขึ้น วันนี้ครับ
และนั่นคือสุขแท้ จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
มะพร้าว ของขวัญล้ำค่าที่ธรรมชาติได้มอบให้กับเรา ผ่านการคัดสรรอย่างพิถีพิถัน และการผลิตเป็นน้ำมันด้วยกระบวนการบีบเย็น ปราศจากสารเคมีจนกลายเป็นปาริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวที่อุดมไปด้วยสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ เลือก ปาริสุทธิ์ น้ำมันมะพร้าวที่คุณเชื่อถือได้ โทร ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
การพักผ่อนที่ผมเลือกคือการนวดค่ะ เก้าอี้นวด เอ็ม แม็กซ์ นี่แหละค่ะ ใช่เลยค่ะ ยิ่งพอนวดแล้วก็รู้สึกตัวเบาสบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบนวดอัตโนมัติ หรือว่าจะนวดเฉพาะจุดก็ได้ค่ะ และอีกอย่างที่ผมชอบมากเป็นพิเศษเลยนะคะ คือการสแกนแผ่นหลังค่ะ ทำให้มีการปรับระดับการนวดที่เหมา สมกับร่างกายของแต่ละคนนะคะ ทีนี้พอบุ๋มอยากนวดเมื่อไหร่ ก็นั่งลงบนเก้าอี้นวดในบ้าน ก็เหมือนไปนวดที่สปาดีๆสักที่หนึ่งแล้วล่ะค่ะ อีกระดับของการดูแลสุขภาพด้วยเก้าอี้นวด เอ แม็กซ์ โทร ศูนย์สอง หกเก้าสอง ศูนย์ศูนย์เก้าเก้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เป้มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปต้องฟังเลยนะคะ
ผิวหนังแห้งกร้านหยาบกระด้างเหี่ยวย่นปวดข้อปวดกระดูกเรื้อรังเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น
การรับประทานอาหารทั่วๆไปอาจได้รับปริมาณคอลลาเจนไม่เพียงพอทำให้ผิวแห้งเกิดริ้วรอยและที่สำคัญนะคะกระดูกข้อเอ็นเนี่ยจะเสื่อมลงทำให้ปวดข้อปวดเข่าปวดหลังได้
คอลลาเฮลคอลลาเจนบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพผิวที่ดีและกระดูกที่แข็งแรง
Health Today ฉบับเดือนตุลาคมพบ นาตาชาโจเซฟินเบลก ทีนรุ่นใหม่สุขภาพเต็มร้อย ลูกติดเกมแก้ไขอย่างไรดี ปัญหาหนักอกของพ่อแม่ผู้ปกครองยุคนี้ เมื่อต้องล้างไตยื้อชีวิต วิธีการเป็นอย่างไร มหัศจรรย์ของถั่วเหลืองช่วยชะลอความเสื่อม น้ำในหูไม่เท่ากัน โรคฮิตที่คนเป็นกันมาก สาเหตุเกิดจาก อะไร และเรื่องนี้ดีเพื่อเสริมสุขภาพคุณอีกมาก พบ Health Today ได้แล้วทุกแผงทั่วประเทศ ถ้าความสุขของคุณคือการได้มีสุขภาพที่ดี เตรียมพบกับความสุขที่แท้จริงที่งานเปิดตัว Pocket Book ใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่มสอง งานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สิบสี่ ภายในงาน ร่วมพูดคุยฝ่าวิกฤตสุขภาพของคนไทยกับหมอแดง สาธิตการนวดกดจุดรักษาโรคของดี thearokaya คลินิก และกิจกรรมเพื่อสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้คุณ
พบความสุขที่แท้จริงจากการมีสุขภาพที่ดี ในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ สิบสี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันเสาร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปณ ห้อง meeting room สอง สุขที่แท้มีอยู่จริงในใครไม่ป่วยยกมือขึ้นเล่มสอง
ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย เบบี้เนชล่า อาหารเสริมจากข้าวกล้องออร์แกนิก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกน้อย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาลิสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมัน มะพร้าวธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ อีกระดับของการดูแลสุขภาพด้วยเก้าอี้นวด เอ แม็กซ์ คอลลาเฮล คอลลาเจนบริสุทธิ์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงประโยชน์ของคอลลาเจน แต่ก่อนอื่นครับ เราต้องรู้ก่อนว่าคอลลาเจนนั้นแท้จริงแล้วคืออะไร เราจึงมาคุยกับแพทย์หญิงดวงกมลทัศนพงศากุลที่โรงพยาบาลเวชธานีครับ
คุณหมอคะคอลลาเจนคืออะไรคะ
คอลลาเจนก็เป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมันอยู่ในชั้นผิวหนังของเราอยู่แล้ว
ครับ
นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยโครงสร้างของผิวหนังก็แบ่งเป็นใหญ่ๆคือสามชั้น
อืม
ชั้นแรกสุดจะเรียกว่าชั้นหนังกำพร้า
ครับ
นะคะ อันที่สองก็คือชั้นหนังแท้ แล้วก็ชั้นที่สามคือชั้น
อืม
ชั้นไข มัน
ค่ะ
ซึ่งชั้นหนังแท้นี่ก็จะเป็นที่อยู่ของคอลลาเจนแล้วก็อิลาสติน
อืม
ซึ่งมีหน้าที่ให้ความ ยืดหยุ่น
ครับ
กับผิวหนัง
อืม
ค่ะ
นะคะ
ลักษณะมันเป็นยังไงครับของตัวคอลลาเจน
แล้วก็
มันจะ
คอลลาเจน มันจะมีการจับตัวกันนะคะในคอลลาเจนเป็นเรื่องของโปรตีนที่มีการจับตัวกัน นะคะแล้วก็ให้ความให้ความยืดหยุ่นในชั้นผิวหนัง
อ่า ครับ
นะคะและนอกจากนี้ชั้นนี้ก็ยังเป็น ที่อยู่ของเส้นเลือดเส้นประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อ
อืม ครับ
นะคะ แล้วชั้นสุดท้ายเลยก็คือชั้นไขมัน ซึ่งชั้นไขมันเนี่ยเป็น ที่ที่คอยป้องกันแรงกระทบกระเทือนจากภายนอก แล้วก็เป็นแหล่งสะสมของพลังงานด้วย
ครับ
แล้วอย่างนี้คอลลาเจนเราจะได้มาจากไหนคะนอกจาก ผิวหนังของเราแล้ว
อืม
คือโดยมากแล้วเนี่ยเรา มันจะมีกระบวนการของร่างกายอยู่แล้วนะคะในการที่จะสร้างคอลลาเจนขึ้นมา
ค่ะ คือเราสามารถผลิตได้เองอยู่แล้ว
เออ
ทุก
ผลิตได้เองอยู่ตลอดทุกคน
คน
เออ
แต่พอเราอายุมากขึ้น
ครับ
ความสามารถตรงนี้มันก็จะน้อยลง
อืม
นะคะ
อายุเท่าไหร่ถึงจะน้อยลงได้
โดยมากก็ถ้าอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วความสามารถก็จะเริ่มค่อยๆลดลงลดลง
ฮะ เรียกว่ายี่สิบปีนี้เริ่มแก่แล้ว
ก็
เออ
คืออาจจะไม่เยอะเท่ากับช่วงวัยรุ่น
ครับ
นะคะ
เออ
ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีขึ้นไป
กระบวนการอะไรบ้างที่ทำให้ คอลลาเจนมันลดน้อยลง
จริงๆแล้วมันมีทั้งปัจจัยจากภายในแล้วก็ปัจจัยจากภายนอก
ครับ
นะคะถ้าเป็นจากปัจจัยภายในเนี่ยก็คืออายุที่มากขึ้นก็คือความสามารถในการสร้างคอลลาเจนน้อยลง
เออ ครับ
อันที่สองปัจจัยภายนอกก็คือในเรื่องของแสงแดด
อืม
นะคะเพราะแสงแดดเนี่ยมีผลต่อการกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในชั้นใต้ผิวหนัง
อืม หมายความว่า คนที่ไปตากแดดบ่อยๆก็จะผิวหนังเหี่ยวย่นเร็ว
ใช่ ก็จะ ก็จะมีผิวหนังเหี่ยวย่นเป็นริ้วรอยได้ง่าย
เออ
เจนก็จะลดน้อยลง
กว่า ใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของแรงโน้มถ่วงของโลก
อืม ครับ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนพออายุมากขึ้นก็จะมีเรื่องของมุมปากห้อย
อืม ครับ
นะคะหนังตาตก
อืม
อื
นะคะ
แต่แรงโน้มถ่วงโลกนี้มัน
ก็ ใช่
ปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วนะ
ปฏิเสธไม่ได้แล้วก็อีกอันหนึ่งคือริ้วรอยที่เกิดจากตัวเราเอง เกิดจากการแสดงสีหน้า
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเห็นว่าคนที่สมมติว่าหัวเราะบ่อยยิ้มบ่อยอย่างเงี้ยก็อาจจะเห็นมีริ้วรอยที่หางตาง่าย
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ
ถ้าคอลลาเจนลดลงมันจะมีผลเสียกับร่างกายยังไงบ้างคะ
คอลลาเจนลดลง โดยมากในเรื่องของคอลลาเจนหมอว่ามันจะเป็นในเรื่องของผลเสียที่เกิดเฉพาะที่
อืม
ถ้าในส่วนของผิวหนังนะคะ ถ้าในส่วนของผิวหนังเป็นผลเสียที่เกิดเฉพาะที่ คือในแง่ของริ้วรอยหรือว่าร่องลึก
ครับ อ่า
เกี่ยวในเรื่องของพวก เกี่ยวกับผิว
อืม
ใช่
ทั้งนั้นเลย
แล้วอย่างนี้ทำไม
ใช่ค่ะ
ผม เพิ่งเคยได้ยินเรื่องของคอลลาเจนเนี่ย
ค่ะ
มาประมาณไม่เกินสามถึงสี่ปีนี้เองนะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ จริงๆแล้วมันมีมานานแล้
ฮอตฮิตมากๆนะ
ว
ครับผมทำไม หมอบอกได้ไหมว่าทำไม เขาถึงมา เพิ่งเริ่มจะมาใช้กันช่วงนี้
ก็คือที่เขาพูดถึงคอลลาเจนกันมากขึ้นเพราะว่าอาจจะคนอาจจะ มา concern เกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามมากขึ้น
อ่า ครับ
นะคะหรือว่าเรื่องของริ้วรอยที่เกิดขึ้นมากขึ้น
อืม
ก็เลยจะต้องหาวิธีอะไรก็ตามที่มันมากระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจน ถ้าวิธีไหนที่กระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนริ้วรอยก็ลดลงผิวหน้าก็ดูกระชับขึ้นแต่งตึงขึ้น
ครับ อืม
ร่องแก้มที่เคยลึก ก็ดูตื้นขึ้นก็คือทำให้มันดูอ่อนเยาว์ขึ้น
คุณหมอคะอะไรที่เราควรจะหลีกเลี่ยงถ้าไม่อยากให้คอลลาเจนลดลง
ตัวตัวการหลักเลยนะคะที่ที่มีผลต่อกระบวนการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินที่อยู่ในชั้นใต้ผิวหนังก็คือแสงแดด
ค่ะ
อืม
แต่งหน้า
นะคะ เพราะฉะนั้น
ครับ
เรื่องของแสงแดดนี่ สำคัญมากคือควรจะหลีกเลี่ยง
อืม
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะแดดที่อยู่ในช่วงประมาณ สิบโมงถึงสี่โมงเย็น
อืม
ซึ่งเป็นช่วงที่อันตรายที่สุด นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการใช้ครีมกันแดดยากันแดดนี่มีความสำคัญมาก
อืม
ครับ
ค่ะ
นะคะ หรือว่า จำเป็นต้องโดนแดดจริงๆก็อาจจะใช้ร่ม
อืม
คู่กันไปด้วย
อืม
ร่มเราก็เลือกร่มที่มันสามารถป้องกัน ยู วี ได้ด้วย
อืม
นะคะ
แล้วในส่วนอื่นล่ะคะ อย่างเรื่องของพฤติกรรมของเรา
การรับ ประทานอาหารก็คือควรรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่อยู่แล้ว
อืม ครับ
นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าเรารับประทานอาหารครบ
อืม
นะคะ มันก็ คือพวกนี้มันก็คือเป็นส่วนสำคัญ
เป็น
ในการ
อืม
กระบวนกา
ใช่
รอยู่แล้ว
ที่จะไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินในชั้นใต้ผิวหนังได้
เออครับ
ค่ะ
นะคะ
ต้องงดไหมฮะพวก เหล้ากาแฟ ชา
ควร นะคะเพราะพวกนี้มีผลต่อกระบวนการสร้างคอลลาเจน
เออ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
นะคะออกกำลังกาย
อืม